พี่สาวหมากปริญ เชื่อว่าหลายคนก็ต้องรู้จักคนนี้กันอย่างดีค่ะสำหรับหมากปริญ เธอนั้นเป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย สังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม เคยเป็นนักกีฬายูโด ผู้เข้าแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติมาก่อน เมื่อก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง จึงเริ่มเป็นที่รู้จักกันในบทบาทของพระเอกในละครโทรทัศน์เรื่อง เงารักลวงใจ เขาได้เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบถ่ายมิวสิกวิดีโอและโฆษณา จนมีผลงานแสดงเรื่องแรกคือ เงารักลวงใจ และเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นในละครเรื่อง ปัตตภีเล่รัก ในบทบาทของปัตตภีในซีรีส์ชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขา ล่าสุดถือเป็นข่าวดีส่งท้ายปี ลั่นระฆังวิวาห์กันหลายคู่ละค่ะ และคู่ล่าสุดก็คือพี่เมี่ยง ปรางสุภารัตน์ พี่สาวคนสวยของพระเอกหนุ่มหมากปริญที่ได้ควงแฟนหนุ่มแต่งงานเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ภายในบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นเป็นกันเอง หมากได้ควงคิมเบอร์รี่มาร่วมในงานแต่งครั้งนี้ด้วย ทางเราขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงด้วยค่ะ สำหรับเมี่ยงปรางแน่นอนว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะมีดีกรีเป็นถึงแอร์โฮสเตสสายการบินไทย และยังเคยเป็นชิมลางานในวงการบันเทิงมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงแค่เธอคนเดียวของศิลปินวงซัมมารีค่ะ